ต้นไม้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อจำกัดด้านสภาพแวดล้อมของตัวเอง แต่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละครับที่ต้องไม่เอาข้อจำกัดในชีวิตมาเป็นเครื่องผูกมัดพันธนาการที่ทำให้ตัวเองไม่สามารถเติบโตได้ Bob's Talk
เรียนเลขออนไลน์ให้ได้ผล ต้อง Clever Math at Home สนุกเข้าใจง่าย จ่ายนิดเดียว
สวัสดีครับ ผมบ๊อบนาทีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ครับวันนี้พ่อม้าน้ำจะขอยกตัวอย่างการเจริญเติบโตของต้นไม้ โดยมีข้อจำกัดให้เปรียบเสมือนกับชีวิตของเราเนี่ยแหละครับที่เจริญเติบโตทางด้านความคิดและสติปัญญา และการเจริญเติบโตนั้นมีข้อจำกัดเช่นเดียวกัน มีชาวสวนคนหนึ่งครับพยายามจะสร้างรั้วต้นไม้นะเขาก็ได้ปลูกต้นสนครับเรียงรายต่อเนื่องกันนะครับเป็นแนวทางยาว และเพื่อทำให้กลายมาเป็นรั้วรอบขอบชิดชาวสวนคนนั้นก็เลยนำเอาเชือกที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับมาร้อยต้นไม้เข้าไว้ด้วยกันเป็นวงรอบเป็นวงรอบเป็นวงรอบ แล้วก็ทำให้กลายมาเป็นรั้วของต้นไม้ให้ได้นะครับแต่สิ่งที่ชาวสวนคนนั้นทำคือการสร้างข้อจำกัดในการเจริญเติบโตของต้นไม้โดยที่ไม่รู้ตัวครับข้อจำกัดมันอยู่ที่ว่าการพันเชือกรอบต้นไม้ แล้วก็มัดเชือกเป็นปมไว้ทำให้ต้นไม้ไม่สามารถขยายวงรอบตรงส่วนนั้นได้ ต้นไม้เหล่านั้นแค่แกร่งแล้วก็ตายลงนะครับแต่ก็มีต้นไม้บางต้นครับที่สามารถเจริญเติบโตเติบใหญ่ได้ โดยที่ไม่เห็นว่าเชือกเป็นข้อจำกัดในการเจริญเติบโต สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือต้นไม้ที่เติบใหญ่ แล้วก็มีขนาดใหญ่โตมากๆเนี่ยมีเชือกอยู่ภายใน ซึ่งเชือกเหล่านั้นเปรียบเสมือนกับชีวิตที่มีปัญหามีอุปสรรคหรือว่ามีปมที่ติดมากับชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเด็กคนหนึ่งมีปมที่ติดอยู่กับชีวิต แล้วไม่สามารถก้าวข้ามปมเหล่านั้นขึ้นไปได้ ทั้งด้านความคิดและสติปัญญา ปมที่ว่านั้นในชีวิตอย่างเช่นนะครับ การเกิดมาแล้วต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมเราไม่มีแบบนู้นทำไมเราไม่มีแบบนี้ หรือโชควาสนาไม่เข้าข้างเราเลยทำความดีมาตลอดชีวิตทำไมยังไม่ได้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่ปมเหล่านี้ยังมีขนาดใหญ่โตอยู่เรื่อยๆนั้น นั่นหมายความว่าเราก็เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มีเชือกที่ผูกครับมีอยู่หลายเส้นหลายเส้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เชือกเหล่านั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องกำจัดมันทิ้งไปนะครับ เพราะมันไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ครับ เพียงแค่เราต้องกำจัดออกจากแนวความคิดของเรา การกำจัดออกจากแนวความคิดคือไม่สนใจกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นครับ มุ่งมั่นตั้งใจที่เราจะพัฒนาต่อไป เหมือนกับต้นไม้ที่มีเชือกอยู่ล้อมนะครับ ไม่สามารถที่จะสลัดเชือกนี้ออกไปได้ ต้นไม้ก็พยายามเติบใหญ่ครับ โดยการครอบเชือกครับและทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยไม่สนใจเลยว่าเชือกที่เคยผูกมัดไว้คืออะไร แต่ฉันจะเจริญเติบโตต่อไป เมื่อเช้านี้พ่อม้าน้ำเพิ่งจะพูดเรื่องนี้ให้กับน้องณชาได้ฟังกันนะครับว่าเส้นทางในการเจริญเติบโตแม้ว่าจะมีปัญหาแม้ว่าจะมีอุปสรรคและแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตทางด้านสติปัญญาทางด้านความคิดเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านั่นเองครับ